ให้พ่อแม่ได้นะคะ ตัวหนูเองก็ซื้อแล้ว ลองโทรมาคุยกันก่อนนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่
นั่น
หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์
สูงวัยได้เกินร้อยจากอาลีอันส์อยุธยา
จะกินก็กินแต่ไปให้กินแล้ว
ผิวหย่อนคล้อย ริ้วรอยลึก ยิ่งนานยิ่งแก้ยาก
กินเลยกินเลย
แอนจัดการด้วย ให้ริ้วรอยลึกอยู่
อ่ะจะกินก็กิน
ที่หนึ่งของเรา
ให้กินเหรอเอาเต็มที่เลยอ่ะ
วิพิเศษ Vios Exclusive ใหม่
อืม
เติมน้อยจุนาน
วีออสฟรีวันเดย์จ่ายสามวันนี้ลุ้นวีออสฟรีวันละคัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่โชว์รูมโตโยต้า
อืม
นักร้องคนต่อไปนะคะ มาจากโรงเรียนภูตะวิทยา
เช็ดก่อนเช็ดก่อน อ่ะให้กินนะให้กินนะ กินเลย บี้หัวนมอยู่นั่นจะกินก็กินเร็ว
เกี่ยวสัญญาไหมครับ สัญญานะคะน้องนะคุณหญิง
ดูดิ สลิดเลยแบบนี้
แรงตะวัน คืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
เบื่อละมันเบื่อละมันเบื่อละ มันเบื่อหัวนมแล้ว
รู้ไหมว่านักเรียนห้องนั้นน่ะจะไปเรียนพละกันกี่โมง คงกระพันนารี คืนนี้
เมื่อกี้ไม่เห็นเลยมันเล่นตั้งสองรอบ
ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที
ไม่กินแล้วเหรอนมอ่ะ